เจ๊ครับ ผมขออีกนิดหน่อยได้ไหมครับ
ซื้อข้าวเปล่าแค่ถุงเดียวยังจะเอาผักสด
ทำไมพี่ไม่เข้าไปนั่งในร้านนะครับ
มึงตาบอดหรือไง รถคันใหญ่ขนาดนี้ขับมาชนได้ไง
เจ๊ครับเอาข้าวถุงหนึ่งครับ
ได้จ้ะ
ผักพวกนั้นฟรีหรือเปล่าครับ
ฟรีจ้ะ
งั้นผมขอถุงใบหนึ่งได้ไหมครับ
จ้ะ
เจ๊ครับ ผมขออีกนิดหน่อยได้ไหมครับ
หยิบเอาเลยยังมีอีกเยอะ
ขอบคุณครับ
นี่จ้ะข้าว ใจจ้ะ
ซื้อข้าวเปล่าแค่ถุงเดียวยังจะเอาผักสด ผักสดมันกินกับก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่หรอวะ แม่งเอาเปรียบกันชัดๆก็ว่า ทำไมเป็นได้แค่คนใช้แรงงาน
กินของนายไป พูดมากอยู่ได้
ไอ้ที มึงดูมันดิอะไรของมันวะ
พี่ครับ ทำไมพี่ไม่เข้าไปนั่งในร้านนะครับข้างนอกนี้มันร้อนจะตาย
ตัวผมมีแต่เหงื่อสกปรกครับ ถ้าเข้าไปนั่งในร้านกลัวจะรบกวนลูกค้าคนอื่นนั่งตรงนี้ดีแล้วครับ
ซื้อแค่ข้าวเปล่าถุงเดียว เป็นผมก็ไม่กล้าเข้าไปกินในร้านหรอกพี่ อายเขา
ท็อป นายนี่พูดมากจริงๆเลยนะ ไปไปไป
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับ กระเป๋าตังค์พี่ตกครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ พี่รับเงินนี้ไว้นะครับถือซะว่าเป็นค่าตอบแทน
ไม่ได้ครับเงินเยอะเกินไปผมรับไม่ได้ครับ
รับไว้เถอะผมมีธุระต่อไปก่อนนะครับ
เจ๊ครับผมเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อพิเศษแล้วก็ข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งแล้วก็เอาน้ำอัดลมด้วยคนหนึ่งครับ
วันนี้ดูอารมณ์ดีนะ สั่งซะเยอะเลย
พอดีเมื่อวานผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้เอาไปคืนเจ้าของเจ้าของให้ผมมา1,000ถ้าผมไม่เอาเขาก็ไม่ยอมปล่อยผมไป
ได้ไปนั่งรอไปเดี๋ยวฉันทำให้
ครับ ฮัลโหล
เมื่อไหร่จะโอนเงินเดือนนี้มาสักทีฮะ ที่บ้านจะไม่มีข้าวกินอยู่แล้วได้หิวตายกันหมดหรือไง
คุณนี่เพิ่งกลางเดือนเองนะ เงินที่โอนให้เดือนที่แล้วใช้หมดแล้วเหรอ
ไอ้เงินแค่นั้นมันจะไปพอใช้อะไร ซื้อทั้งข้าว เติมน้ำมัน พ่อเราก็ต้องกินยา ลูกก็ต้องจ่ายค่าเทอม ทุกคนในบ้านมีใครบ้างต้องใช้เงิน แต่งงานกับคุณนี่มันซวยจริงๆเลย
โอเคเดี๋ยวผมหาวิธีให้เวลาผมหน่อย
ให้เวลางั้นเหรอ ให้อีก2 วันยังไม่โอนเงินมา คุณก็กลับมาดูแลพวกเขาเองก็แล้วกัน ฉันไม่อยากทนอยู่กับคุณแล้ว เข้าใจแล้วก็รีบหาเงินมา ไร้ประโยชน์จริงๆเลยคุณเนี่ย
ผมเข้าใจ เจ๊ครับของผมได้ทำหรือยังครับ
ยังเลยเหลือคิวนึง
งั้นผมขอยกเลิกไม่เอาแล้วครับ
อ้าวเหรอ
ผมขอเอาแค่ข้าวเปล่าถุงหนึ่งได้ไหมครับ
อ่ะได้
ขอบคุณครับ
อ่ะเอาไปเถอะ เอาไป
ขอบคุณครับ
จ้ะ เฮีย มึงตาบอดหรือไง รถคันใหญ่ขนาดนี้ขับมาชนได้ไง
ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ขอโทษ ขอโทษแล้วรอยบนรถฉันจะหายไหม จ่ายค่าเสียหายมา5,000
ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็โทรหาคนที่บ้านหน่อยสิ เร็วๆหน่อย ชักช้ายังวะ มึงไม่มีญาติหรือเพื่อนฝูงไง กูไม่สน ถ้าวันนี้ไม่ได้5,000มึงก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เร็วๆหน่อย ก่อนที่กูจะเรียกคนมาจัดการมึง
เขาน่าสงสารมากเลยนะคะเฮีย ที่บ้านก็กำลังรอเขาส่งเงินไปอยู่ ยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีก ไม่รู้ว่าบนบ่าเขาเนี่ยต้องแบกภาระอะไรไว้บ้าง ทั้งบ้านทั้งครอบครัว เขาก็เปรียบเสมือนเสาหลักของบ้าน ถ้าไม่มีเสาหลัก บ้านก็คงต้องล้ม
มองทำไม
นี่คุณหยุดนะ
นายมาเสือกอะไรด้วย จะช่วยมันจ่ายหรือไง
เท่าไหร่
5,000ถ้าไม่จ่ายเรื่องนี้ก็ไม่จบ
มีอยู่ 4,000 จะเอาไหม
เอาก็ได้เว้ย
เราก็รีบไปได้แล้ว
คุณครับ ทำไมคุณถึงต้องช่วยผมขนาดนี้ด้วยครับ
ผมก็แค่ทนเห็นคนโดนรังแกไม่ได้อะ และเมื่อหลายวันก่อนอ่ะคุณก็เก็บกระเป๋าตังค์มาคืนผม วันนี้ถือว่าเราหายกันนะครับ
ไม่ได้นะครับ เงินตั้ง5,000งั้น ผมขอเบอร์คุณไว้ได้ไหมครับ ถ้าผมมีเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมรีบเอามาคืนให้
0657653263 นี่เบอร์ผมนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เฮียคะ เบอร์เมื่อกี้ไม่ใช่เบอร์เฮียนี่คะ
เฮียก็พูดไปมั่วๆงั้นแหละ ภาระที่บ้านของเขาอ่ะก็หนักมากพอแล้ว แล้วเฮียก็ไม่ต้องการที่จะให้เขาคืนด้วย อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกัน
เฮียนี่หล่อที่สุดเลยค่ะ
ไปทำงานเถอะ
คนดีที่สู้ชีวิตย่อมมีคนคอยช่วยเหลือเสมอนะครับ สวัสดีครับ ผมท็อป tgang นะครับ คลิปวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ